ต่อไปเป็นเครื่องมือคทาวิเศษนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเลือกวัตถุ ถ้าเราจิ้มไปตรงไหน ตรงนั้นก็จะมีเส้นประขึ้นมาเห็นไหม นี่นะคะ ก็คือเราตอนนี้เราเลือกตัว O กับตัว K ใช่ไหม เราไปดูที่ layer ก่อนตรงนี้ ให้สังเกต layer อันบนสุดนะคะ ที่มันเป็นตารางหมากรุกสีออกแดงๆเนี่ยนะ มันจะมีคำว่าโอเคที่เป็นสีม่วง ตรงสีม่วงเนี่ยมันก็คือบริเวณที่เราเลือกเอาไว้นะ ถ้าวัตถุนั้นน่ะมันอยู่ใน layer เดียวกัน เราแก้ไขลำบากแล้วถ้าเราจะมาแยก layer ทีหลังใช่ไหม เราอาจจะลืมหรืออะไร เราก็สามารถแก้ไข โดยใช้วิธีเนี้ยใช้วิธีคทาวิเศษนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนสีก้อนเมฆอันนี้นะคะ ให้เป็นสีอื่นนะ เราล้อมมันเอาไว้แล้ว ดู layer ก่อน นี่ค่ะ เราล้อมมันไว้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เขาไฮไลท์มันอยู่ที่ไฮไลท์สีฟ้ามันอยู่ที่คำว่าโอเค ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีก้อนเมฆแต่ว่าเราอยู่ที่ layer โอเคนี้มันจะเปลี่ยนสีไหม มันจะไม่เปลี่ยนนะ มันจะ <laughs> นี่มันจะไม่เปลี่ยนสี มันจะไม่เปลี่ยนสีเอางี้อ่ะ เพราะว่าเราเลือกไม่ถูก layer นะ เราจะต้องมาเลือกที่ layer หนึ่ง นี้ นะ layer ที่มีตัวก้อนเมฆอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใส่สีลงไปได้แล้วเห็นไหมเราเปลี่ยนสีได้แล้วนี่ ทำไมป้าชมไม่เทสีลงไปเลยล่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าอันเนี้ย เราสามารถใช้ บัตรอื่นที่เครื่องมือเทสีทำไม่ได้อย่างเช่น บัตรอันนี้ สมมติว่าเป็นบัตรอันนี้ เห็นไหมคะเทสีเครื่องมือเทสีทำได้ไหม หรือเป็นบัตรอื่นอันนี้สมมุติว่าเป็น ดอกไม้ก็ได้ค่ะ เราใส่แบบนี้ได้ไหม ถ้าเป็นการเทสีไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวกลับไปที่ airbrush ก่อนนะ เราแก้ไขไอ้ตัวนี้แล้วนะ เมื่อกี้เราแก้ไขแบบ ที่มันเป็นสีพื้นธรรมดาให้มันเป็น texture ใช่ไหมคะ แต่มันเป็นพื้นผิวที่มี texture แบบเนี้ย ฟุ้งๆ หรือว่า เลอะๆอะไรแบบเนี้ย เราจะเลือกมันยังไง ดูนะ เดี๋ยวเราต้องลบพื้นที่ที่เลือกก่อนนะ ไปที่คทาวิเศษ แล้วเราจะเลือกแบบเมื่อกี้เนี้ยจิ้มลงไปอ่ะ เราจะได้ยังไงคะ มันจะเลือกได้ยากเห็นไหม มันจะไม่จิ้มทีเดียวแล้วเลือกเลยอ่ะ มันจะเป็นขยะลอยอยู่เต็มเลยใช่ไหมคะ เนี่ยเลือกยาก เราก็จะไม่เลือกมัน เราจะไปเลือกข้างนอกแทนนะทีนี้ก็ไป ลบพื้นที่ที่เลือกก่อน ลบเส้นประออกก่อนเนาะ แล้วก็ไปเลือกตัวนี้แทนนะ เลือกตัวที่เลือกง่ายแทน <laughs> แล้วก็ตัว O กับตัว K นี่เลือกมัน เราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ จริงๆแล้วเราจะต้องจิ้มเลือกตัวนี้ใช่ไหม เลือกตัวก้อนเมฆ แต่เราไม่สามารถเลือกมันได้เพราะมันเป็น texture มันเป็น noise แบบเนี้ย มันเป็นทรายทรายแบบเนี้ยไม่ได้ เราก็เลือกลำบาก เราก็มาเลือกตรงนี้แทนนะดูที่ layer ก่อน สังเกตนะ ตอนนี้สีม่วงมันอยู่ที่ขอบกับอยู่ที่โอเคใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไอ้ตัวนี้ เราก็มาที่ตรงนี้ค่ะ มุมล่างนี้ แล้วก็แตะตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะพลิกกลับเข้ามาเลือกไอ้ตัวข้างในแล้ว ดู layer ก่อน เห็นไหม เมื่อกี้มันอยู่ที่ขอบ ตอนนี้มันกลับมาเลือกที่ตัวก้อนเมฆแล้ว นี่ อันนี้ง่ายเลย แล้วทีนี้เราก็จะเปลี่ยนสีได้แล้วนะ สีอื่นมั่ง เอาบัตรปากกา marker แบบแข็งแล้วกันนะคะ เห็นชัดดี อันนี้ จะเห็นว่าถ้าเส้นประมันล้อมวัตถุอะไรไว้เนี่ย สีก็จะไม่เลอะออกนอกเส้นประที่เรากันขอบเอาไว้ โดยไม่ต้องระมัดระวังมากมายเห็นปะ จะระบายล้นเลอะออกไปข้างนอกมันก็ลบให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะ ต่อไปเครื่องมือนี้ก็ทำให้เราสามารถลบวัตถุนี้ออกได้เลย หรือว่าจะ Copy ก็ได้เดี๋ยวเราลองมาลบก่อน เราเลือกตรงนี้ วัตถุที่เราเลือกก็คือตัวสีม่วงนี้ ก้อนเมฆสีม่วง เราจะ ตัดมันออกก่อน ไปที่ตรงนี้ ตัดหรือลบเนี่ยนะ ไปที่กรรไกรตัด ถ้ามันหายไปเป็นแบบนี้แสดงว่าเราตัดถูก layer แล้วนะ มันหายไปแล้ว ไอ้ก้อนเมฆนี้หายไปแล้วเห็นไหม ก้อนเมฆนี้หายไปแล้ว นะ แต่ถ้าเราอยากจะให้เขากลับคืนมา เราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่วาง แล้วก็มันขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้นะ ติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ ทีนี้กลับไปดูที่ layer ไอตัวนี้มาวางบน layer ที่1เมื่อกี้มันอยู่ที่ layer ที่1ใช่ไหมพอเราตัดแล้วอ่ะมันไอ layer ที่1ก็เลยโหว่หายไป มันมาปรากฏที่ layer ที่2ทีนี้เราก็แยก layer ของมันได้แล้ว เราก็จะทำงานอื่นๆได้ง่ายขึ้นแล้วนะ ต่อไปลอง Copy นะ เอาตัวไหนดีล่ะเอาก้อนเมฆนี่แหละต่อไปเราก็ Copy แล้วก็ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไปตรงนี้ค่ะคัดลอก เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้ ที่เดิมแล้วก็มาที่วางค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ มาดูค่ะ ตัวก้อนเมฆเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งแล้ว มันมี2ชิ้นแล้วก้อนเมฆตัวนี้มี2ชิ้นแล้ว เราสามารถจะทำอะไรแบบอย่างอื่นก็ได้ อาจจะย้ายมัน ไปก็ได้ อาจจะ Copy มันอีกก็ได้ก็คือตัวนี้นะเราอยู่ที่ตัวนี้นะ เราก็ Copy มันอีกก็ได้คัดลอก แล้วก็ไปวางใหม่ แล้วก็ไปเลือกเขาวางใหม่หมุนใหม่ได้ ย่อมันอีกได้นะคะติ๊กถูก เช่นนี้เป็นต้น ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะเราจะต้องลบพื้นที่ที่เลือกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเกิดความผิดพลาดอื่นๆตามมานะ เราลบมันก่อน เอาละ คทาวิเศษเนี่ยนอกจากจะเลือกวัตถุที่มันเป็นพื้นเรียบแล้วเรายังสามารถเลือกวัตถุ อย่างอื่นได้นะ เดี๋ยวลองนำเข้าภาพก่อนนะ สมมติว่าเป็นอันนี้นะ เช่นอันนี้ติ๊กถูก เราจะเอาแต่ไอตัวดอกๆใช่ไหมเราก็ไปที่คทาวิเศษนะคะ แล้วเราก็จิ้มตรงที่เป็นสีขาวเขาก็จะเลือกแต่พื้นหลังให้เรานะนี่เส้นปะมันขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จิ้มไปอีกที เลือกวัตถุเสร็จแล้วนะแล้วก็ ไปทำไมไปตัดมันออกแล้วกันเนาะตัด ตัดแล้วไม่ต้องวางนะอันนี้ เราไม่เอาพื้นหลังเราก็ตัดแล้วตัดเลยสมมุติว่าเราตัดได้สวยงามแล้ว แล้วก็ไปลบพื้นที่ที่เลือกอีกครั้งหนึ่ง มันก็ใช้งานได้แล้ว นะ เอาตัวนี้ปิดก่อนก็ได้ปิดตาก่อนลองนำเข้าอย่างอื่นอีกสิ สมมติเอานี่เอาจานข้าว จะเอาจานข้าวมาวางไว้บนนี้ ติ๊กถูกก่อน เรานำเข้าภาพมา ถ้าเราจะเอาภาพเดิมเนี่ย เราต้องกดที่คำว่ายกเลิกนะ เดี๋ยวค่อยไปสอนครั้งหน้าครั้งต่อไปนะ ตอนนี้ เราต้องการเลือกจานนะ เราไม่เอา ผ้าขาวม้านะ เราก็ไปจิ้มที่จานนะ เราเลือกที่จาน เราก็ต้องจิ้มที่จานเนี่ย มันจะยุ่งยากลำบากหน่อยนะ ตรงเนี้ย แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ดูว่า <laughs> ไอ้เครื่องมือนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะ อ่ะ ไปดูก่อน ทำไมเส้นประหาย มันก็หายของมัน เหมือนเป็นบั๊กมั้ง แต่ว่าเรามาดูที่ตรงนี้แทนน่ะ ถ้ายังมีสีม่วงอยู่แบบเนี้ย แสดงว่าเขายังเลือกให้เราอยู่นะ ก็เลือกตรงนี้ด้วย เต็มไม่ยัง ยังไม่เต็ม ตรงไหนอีก จิ้มเข้าไป เราต้องการที่จะลบไอ้ผ้าขาวม้า เราจะต้องไปพลิกกลับเขาเนาะ เราเลือกไอ้ส่วนที่เราต้องการเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ พลิกกลับ ให้เขาเลือกที่ผ้าขาวม้า กลับมาดูว่าเขาเลือกที่ผ้าขาวม้าอย่างนี่ เขาเลือกที่ผ้าขาวม้าแล้ว สีม่วงอยู่ที่ขอบสี่เหลี่ยมแล้วนะ ทีนี้เราก็ไปเอายางลบมาลบได้ ยางลบมา ลบไป ทีนี้ก็ค่อยๆลบที่ขอบนะ อย่าไปลบตรงกลางจานนะคะ นี่ เพราะว่าตรงกลางจานเราก็เลือกไม่ได้ เราไม่ได้เลือก นี่เขาก็จะเด้งกลับมา เห็นไหมคะ ใครเห็นบ้าง layer ตรงนี้ก็จะเป็นแค่จานอย่างเดียวแล้วไม่มีผ้าขาวม้าแล้ว เห็นไหมคะ ต่อไปแล้วยังไง เราก็จะให้ไอ้ตัวนี้เป็นพื้นหลัง เราไปเปลี่ยนสีพื้นหลัง ให้มันเป็นสีประมาณไหนเอ่ย เอาประมาณนี้นะ โอเค เราก็จะได้ ภาพปูโต๊ะอันใหม่ ตัวคทาวิเศษเนี่ยก็จะมีประโยชน์ ในเรื่องของการแยกวัตถุ ให้ออกจากกันนะ เวลาที่เราลืม เพิ่ม layer เราเอาวัตถุทุกอย่างอยู่ใน layer เดียวกันหมดเลยอะ่ะ แล้วเวลาเราจะแก้ไขสี แก้ไขพื้นหลังหรืออะไรแล้วแต่เราจะลำบากใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัวคทาวิเศษนี่แหละเลือกวัตถุให้มันแยกออกจากกัน แล้วเราก็จัดการไปแต่ละส่วนได้นะคะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเราจะต้องเอาเส้นประนี้ออกด้วยนะคะ นี่โดยการมาที่ตรงนี้แล้วลบพื้นที่ที่เลือก หรือว่าเรามาที่ตรงนี้นะ ถ้าเรากดแล้วมันก็จะหายไป ตัวนี้กับตัวนี้คืออันเดียวกันนะ ทีนี้มาดูว่าถ้าสมมติว่าเราลืม ลืมลบพื้นที่ที่เลือกออกเนี่ยเรายังมีเส้นประอยู่แบบนี้ สมมตินะเรายังมีเส้นประอยู่แบบนี้แล้ว เราจะรวม layer สมมติว่าเราจะรวม layer เราจะเอาอันนี้ลงมาทับอันนี้แล้วก็มาทับอันนี้ จะเห็นว่า ไอตัวทั้งหลาย <laughs> ที่เป็นจานที่เป็นผ้าปูโต๊ะเนี่ยมันหายไปเพราะว่า มันหายเข้ามาอยู่ในตัวนี้ เห็นไหมคะ มันเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่าเราเลือกให้มันปรากฏอยู่แค่ตรงนี้นั่นเอง เราจะต้องไปลบเส้นประก่อนนะคะนี่ พอไม่มีเส้นประแล้วเนี่ยเราก็ลอง ทับเข้ามาใหม่ ตอนนี้ มันปรากฏทุกอย่างในหน้าจอใน artboard แล้วมันไม่หายเข้าไปในเส้นประแล้วเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราลืมลบเส้นประไม่รู้อยู่จุดไหนมันมีจุดเล็กๆอยู่สักอันหนึ่งนิดๆเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เผลอที่จะทำงานอย่างอื่นสมมติเราจะลบ มันลบไม่ได้สักทีเอ๊ะทำไมนะทำไมมันลบไม่ได้หรือว่าเราจะไประบายสีอื่นลงไปอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะป้าชมมาถามหน่อยทำไมมัน ไม่ทำตามคำสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าเราลืมลบพื้นที่ที่เลือกนั่นเองนะเราจะต้องเห็นไหมมันจะมีเส้นประอยู่เราก็ต้องไปที่ตรงนี้ค่ะ ก็ลบพื้นที่ที่เลือกให้หมดไม่ว่ามันจะอยู่ layer ไหน ไม่ว่ามันจะอยู่ layer ล่างสุดหรือบนสุดเนี่ยถ้ามีเส้นประอยู่แบบเมื่อกี้ เราไม่สามารถทำงานนอกเส้นประได้เลยเราจะต้องทำงานอยู่แค่ ในเส้นประนั้นเอง ถ้าเราจะทำงานนอกเส้นประเราจะทำไมคะเราจะต้องลบมันทุกครั้งนะคะเราต้องลบมันก่อน ถ้ามองไม่เห็นเราให้มาเช็คที่ layer ตรงนี้นะคะว่าเราลบเส้นประแล้วหรือยังเราถูกเลือกตัวไหนเอาไว้หรือเปล่าสำหรับเครื่องมือคทาวิเศษก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในเครื่องมือต่อไปค่ะ